สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องกุ้งเช่นเคยนะคะ น้องกุ้งพอเพียง วาย พี พี Auto วันนี้เรามีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกเช่นเคยนะคะ เป็นรถที่ยอดฮิตยอดนิยมตลอดกาลเลยนะคะ ลูกค้าเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้นะคะราคาเริ่มต้นที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถที่อึดถึกทนนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ พร้อมแล้วน้องกุ้งจะพามาชมรถรอบคันนะคะ พร้อมแล้วมาเลยค่ะ ตามมาใกล้ๆเลยค่ะ เริ่มจากไฟหน้ากันก่อนเลยนะคะ ไฟหน้า ไฟหน้านะคะ <laughs> ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้มีมาพร้อมไฟเลี้ยวตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าของเขาก็ตัดด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้โตโยต้านี่เด่นชัดนะคะ ใหญ่ มากๆเลยเห็นชัดกระจังหน้าของเขาด้านล่างนะคะ ก็จะมีมาพร้อม สีดำนะคะ ไฟตัดหมอกยังไม่มีมานะคะลูกค้าถ้าท่านใดนะคะ ที่ดูจาก YouTube นะ น้องกุ้งแถมไฟตัดหมอกให้เลยค่ะนะคะ แถมให้จริงๆค่ะน้องแบงค์ <laughs> น้องแบงค์มองหน้าค่ะ แถมให้จริงๆนะคะอ่าค่ะ ถัดมาจ้าในส่วนของล้อนะคะ ล้อของเขาก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆมาจากโรงงานแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นยางบริสโตนขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้ยางปี หนึ่งเก้า เนาะ ค่ะ แล้วก็ถัดมาเรื่อยๆค่ะ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้เป็นกระจกมองข้างมีมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ สะดวกสบายนะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีมีมาพร้อมโครเมียมนิดๆนะคะ ให้ความสวยงามนะคะ โอเค เดี๋ยวพามาชมข้างในกันต่อเลยค่ะ นะคะ ข้างในของเขา ออปชันนะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสภาพเบาะหนังนี่คือใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะว่าเราเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังให้เนาะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็มีมัลติฟังก์ชันสำหรับเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปรับคลื่น ปรับวิทยุอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นนะ ไปดูในส่วนของ ตัววิทยุกันนะคะ วิทยุของเขาก็จะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอานะคะ โอเค อ่าค่ะ วิทยุของเรานะคะอ้าว
เอาพี่
<laughs> วิทยุของเราอันนี้ถูกแล้ว จ้ะ อ่า <laughs> นะคะ วิทยุใช้งานได้นะคะ ซี ดี เอ็ม พี สาม ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะ อ่า ขออนุญาตปิดนะคะ เพลงมันถูกใจเดี๋ยวจะเต้นให้ลูกค้าดูนะคะ <laughs> ในส่วนของอ่าด้านล่างถัดลงมาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น แอร์ ออ เป็นแอร์นะคะ อัตโนมือนะคะ ไม่ใช่ออโต้เนาะ ตัวนี้ก็จะมีไฟนะคะ สิบสอง โวลต์นะ ถัดลงมาก็เป็นเกียร์ค่ะ เกียร์ เกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์ออโต้นะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายค่ะ เกียร์ Toyota Altis เพราะว่าเป็น ขั้นบันไดนะคะ เข้าง่าย ในส่วนของไฟเพดานนะคะ ไฟก็ใช้งานได้ปกติ อยากให้ดูในส่วนของตัว หลังคาด้านบนนะคะคือสะอาดมากๆเลยนะคะ
อ่าเยอะ
ไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ เจ้าของเดิมใช้งาน เขาเรียกอะไร รักษานะคะ รักรักษาความสะอาดอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ
เกี่ยวอะ
อ่าเบาะเบาะด้านหลังของเขานะคะ สภาพนี่คือใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ อ่าสภาพสวยงามกริบนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านท้ายกันต่อเลยจ้า ไฟท้ายของเขาเนาะ
ได้ครับ
ไล่ไปค่ะ ไฟท้ายของเขาก็ยังสวยงามโฉบเฉี่ยวนะคะ ไม่มีรอยแตกหักอะไรทั้งสิ้นนะคะ
ยังใหม่กิ๊บอยู่เลยครับ
อ่าใช่โลโก้โตโย โลโก้โตโยต้านะคะอ่าโคโรล่าอันติสนะคะ
รถโตโยต้าอันนี้อ่า
รุ่น หนึ่งจุด หก จี นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของเครื่อง หนึ่งจุดหก นะจ๊ะ แล้วก็ เดี๋ยวน้องกุ้งจะสาธิตในวิธีการเปิด ฝากระโปรงท้ายนะคะ ลูกค้าเปิดได้สองแบบเนาะ ก็คือเปิดจากด้านในฝั่งผู้ผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็เปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ วิธีการของเขาง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าเพียงแค่กดแช่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ อ่า กดแช่ไว้เลยค่ะ อ่า มันดิดดึงขึ้นมาเลยค่ะ อย่าไปอยู่ใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวมันดีดจมูกนะคะ <laughs> มาค่ะ น้องแบงค์เข้ามาดูข้างในนะคะ ข้างในของเขานะคะ โตโยต้าอันติดรุ่นนี้ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเรื่องความกว้างเลยนะคะ เพราะว่ากว้างมากๆ
กว้างมา
กว้างมาก
ก
อ่า อันนี้พี่ก็นอนได้อีกเหมือนเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ใช่
เยอะได้เหมือนเดิม
น้องแบงค์นะคะ ยาวๆนี่นอนขดได้เลยนะ
โอ้โห
อ่า มาดูในส่วนของยางอะไหล่ยางอะไหล่ก็อยู่ครบนะคะ
ยางอะไรนะครับ
แม่แรงอยู่ครบนะคะ ของเรา
มีแรงด้วย
ในส่วนของตัวรถนะคะ เราการันตีนะคะ ว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสวมเล่ม สวมทะเบียนนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ ดูจากเม็ดอาร์คตรงนี้ได้เลยจ้า ไล่ไล่ไล่ไปนะคะ การันตีรถนะคะ ถ้ารถชนรถไม่เดิมนะคะ ตรวจพบเจอเราซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ
โอเคครับ
แถมแถมแถมค่ะ แถมค่าเสียเวลาค่ะน้องแบงค์
แถมค่าเสียเวลาด้วย
ให้อีกด้วยค่ะ
โอเคครับผม
โอเค เดี๋ยวเราไล่ดูไปด้านข้างเรื่อยๆค่ะน้องแบงค์ว่า
ได้เลยครับอันน้ำมัน
รถของเราสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวดูในส่วนของน้ำมันนะคะว่าน้ำมันของเรานี่เติมอะไรได้บ้างนะคะ อ่ามาเลยค่ะ ในส่วนของฝาถังน้ำมันนะคะ แทนแทนแทนนะคะ ตัวนี้เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะ ลูกค้าได้หมดนะคะ
อืม
จ้า เดี๋ยวชมรถรอบคันกันไปเลยค่ะ
ได้ครับ
จ้า นะคะ เป็นไงบ้างคะ สภาพสวยงด สวยสดงดงามนะคะ ไม่ใช่สวย สวยงดงดงาม <laughs> โอเค
แล้วรีบไปหมดแล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่กุ้งจะพามาชมรถในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องหัวใจหลักของรถยนต์ทุกคันนะคะ เข้ามาชมกันเลยนะจ๊ะมานะคะ เปิดผ้าม่านกั้งนะคะ สวยงามสวยสดงดงามจริงๆค่ะน้องแบงค์นะคะ
โอ้ไม่กิ๊กเลยครับพี่
อ่า เริ่มจาก หมัดใหม่กิ๊กเลยของเรานะคะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มน้ำมันอะไรไม่มีนะคะ ของเราตรวจสภาพทุกคันนะคะ ก่อนส่งมอบเนาะ แล้วก็ดูในส่วนของเอ่อโครงสร้างของรถนะคะน้องแบงค์
ครับ
โครงสร้างเขาเขาคือโครงสร้างใหม่
เป็นไงบ้างครับพี่โก้
เอ้ย โครงสร้างเดิม
คือสร้างเดิม
โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่ใช่โครงสร้างใหม่ อ่า นะคะ เดิมจากโรงงานทุกจุดเลย ไม่มีการแงะถอดทำสีนะคะ เนี่ยค่ะเดิมๆนะคะ
นะครับ ดูน็อตได้เลยนะฮะไม่มีการไขเลย
อ่าดูน็อตได้เลยใช่แล้ว อ่าตรงป้องไว้นะคะอ่ารอยเม็ดอาร์ค
อ่าโอเคครับ ยังอยู่ครบนะครับ
เหรียญบาทอะไรอยู่ครบนะคะ สติกกงสติกเกอร์นะคะ แผ่นกันความร้อนนี่สภาพยังยังใหม่อยู่เลยนะคะ ปกติถ้ารถใช้งานเยอะหรืออะไรพวกนี้ ตัวนี้จะยุ่ยหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ
ครับผม
หลังจากที่เราพาชมรถรอบคันแล้วเนาะ
ครับพี่
ทั้งภายนอกภายในแล้วนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจเนาะ สามารถเข้ามาชมรถของเราได้ที่ วาย พี พี Auto เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ชมรถทั้งภายนอกภายในกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านใดที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามนะคะ ตามคลิปด้านล่างนะคะ ย้ำๆนะคะ ราคาของเจ้า Toyota Altis คันนี้นะคะ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะคะที่ดูมาจาก YouTube ของเรานะคะ เราแถมนี่เลยนะคะ ไฟตัดหมอกให้หนึ่งคู่นะคะ ห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้น้องกุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานพอเพียง วาย พี พี Auto นะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมนะคะ วันนี้น้องกุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ